สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาเดินป่าไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรอกป่าอันนี้ไม่เคยมา มีแต่ดอกไม้นี่แหละ ต้นอันเนี้ยเป็นน้ำหนามเนี่ย แต่เวลาดอกออกมาสีเหลืองสวยๆ แต่มันเป็นหนามนะ เนี่ย สวย เห็นไหมคะ เดินมาเดินมาก็เห็นอะไรอยู่แมปแมป แต่หนามมันก็หลายเด้อค่ะเด้อสิเข้าไปได้บ่เอาลองเบิ่งเหยียบหนามลงมาทีนี้ เอา วิทยายุทธจะต้องมี อะ นี่รองเท้าบูทจะต้องดี เห็นบ่เนี่ย แต่ว่าหนามก็เกาะเด้อค่ะเด้อ ลองเบิ่งก่อนเนาะ สิได้ซ้ำใด นี่แหละค่ะหาเห็ดอะ อย่าสิว่ามันหาง่าย นี่ มีบาดเจ็บบ้างอะไรบ้างนี่เห็นไหมเนี่ย นี่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าล่ะ ยื้อกับว่าถึงพี่น้อง นี่เห็นไหมงามงาม และแล้วกิ่งมันก็หัก พอเราเหยียบเราก็ได้เห็ดจนได้ ยื้อเอาค่ะพี่น้องยื้อเอา นี่ เอาเก็บค่ะเก็บ หมองพุ่นจักสิเทิงบ่เทิง เดี๋ยวมันก่อนได้อ อะไรมันก็ไม่ เกินความสามารถของเราคนเก็บเห็ดเนี่ย มันจะมีวิทยายุทธอยู่อย่างหนึ่ง คือจะต้องเอาชนะให้ได้ไม่ว่าจะเป็นหนามหรือว่า อะไรก็ตามแต่นี่เห็นไหม ปาดหนาม หนามคือคักเถอะล่ะ อ้าย ตอดตอดตอด หนามตอดแตด เอา ว่ากันไป ยื้อค่ะยื้อกะสิต้องยื้อเท่านั้นแล้วไปทั้งพุ่นบ่ได้ดอกจ้ะมัน มันหนามคักโอ้ยเหลียวบ่เห็น เจ้าเหลียวเห็นบ่นะ เจ้าเหลียวเห็นน้ำสันบ่เนี่ย อ่ะ พุ่นแหละ นั่นพอได้อยู่เด้นี่ งามค่ะงาม อ่ะเก็บต่อ เก็บต่อค่ะเก็บต่อเก็บเห็ดนั่นแหละเก็บต่อไม่ได้มันที่ตอด งมเอาเด้อค่ะเด้อเพราะว่ายื้อบ่ถึง เหลียวบ่เห็น งมค้ำไปค่ะซ้าวไป เอา ยื้อค่ะยื้อ นี่คือสัญชาตญาณคนเก็บเห็ด อิหยังกะสร้าง อุปสรรคนี่ หลายปานใดก็เอาได้ อุ๊ย เห็นบ่ บ่ได้ละ โอ้ บ่เป็นหยัง ถ้าเท่านี้ก็เอา นี่ วันนี้ก็ไปซักเสื้อเอาบัดทีนี้เบิ่งโน้เพีย นี่แหละ จะสิใส่เสื้อผ้าดีๆมาเก็บเห็ดนะ แต่มื้อนี้มาแบบนี้ มาบ่ได้ตั้งใจก็ได้เห็ดค่ะ ยูฮูจุกรู อ้าว ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจมาหา แต่ก็ได้นะคะ อ่ะ หาทางออกวะที่นะ นี่เห็นมั้ยเนี่ย เหยียบน้ำ เหยียบน้ำเข้ามา แล้วก็จะลุยน้ำออกไป อ่ะ อ่ะ คนนะ นั่น มองมาเก็บขึ้นมองหัน ก็ยังมีอยู่ แต่บ่เอาดอกจ้า เอาบ่ได้ โอเค แฮปปี้ หยุ่มนึงกับพอ เท่านี้แหละจ้า อ่ะว่าแล้วเราก็เห็นอีก แล้วก็เดินเข้ามา แต่เห็นอีกเราจะเอาได้หรือเปล่า มันคือปัญหาตรงที่เราจะเอาได้ไหม เห็นไหม มันต้องเหยียบ มันต้องลุย แต่ขนาดนี้ก็มีแต่หนาม มีแต่หนามเด้อค่ะเด้อ เอา มีแต่หนามก็เอาได้ ขันมันงามอ่ะ เนี่ย งามเด้อน่ะ เดี๋ยว งามแท้ งามแท้อีล่า เอาเก็บก่อนนะ โอ้ย ยือกะบ่ถึงปานใด เอาเท่านี้สักเพียง โอ้ น้ำก็เกาะด้วยค่ะ น้ำเกาะ ไม่ได้ ไม่ได้อุปกรณ์มาตัดน้ำ เอาเท่านี้ก็พอ เอาเท่านี้แหละ ข้างล่างเอาบ่ได้ บ่เป็นหยัง อ่อนๆ เอาเนาะไอ้เนี้ย ว่าแต่แท้มันอ้อมออกมาทั้งพี่ได้ ที่หน้าก็เลยมาเก็บอีก อ่ะ อ่ะ เห็นบ่นี่ เกาะหน้าเกาะหลัง น้อยๆอยู่ค่ะ น้อยๆอยู่ น้อยๆอยู่ อ่ะ มีแต่น้ำ มีแต่น้ำเด้อค่ะเด้อ จะบอกไว้ก่อน อ่ะ แต่อีก รู้สึกว่าเราก็จะโชคดีอยู่นะ เดินไปไหนเราก็ได้แต่เห็ดเนี่ย หลังจากอัน ไปแวะตรวจเลือดแล้วก็ มาเด้อค่ะเด้อ มา มาหาเลาะยาง ก็ยังได้เห็ด เอา กะ คนมันมักเห็ดเนาะ มันก็หาสอดส่องแต่ เบิ่งแต่เห็ดนะเบิดแล้วขอนเนี่ยอ้าวต่อมาคืออะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไรเห็นไหมเห็นไหม เห็นกับเราไหม เห็นอะไรไหมคะ ขอนเดียวเด้อค่ะเด้อ ขอนเดียวพอเกี่ยว พอแกง ว่าแล้วก็เก็บ เก็บค่ะ ไม่ต้องรีรอ อ่อนๆ อ้อๆตะเมาะแตะแมะ คนโศกดี มาโอ้ย โอ้ยใหญ่มากเลยสวยมากสวยมากแม่ อ่ะมาดูกันมาดูกันอีกข้างหนึ่งมาเก็บมาเก็บมาเก็บ นี่ คนโศกดี เอ้ยน้ำน้ำน้ำเก็บค่ะเก็บ เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป โอ๊ย น้ำก็หลายหลายได้ยินเสียงบ่ เสียงหักน้ำก็แกะก็แกะอยู่นะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ มาเก็บ ต่อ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  ต่อไม่รอช้าเก็บต่อไม่รอช้า ตะเมาะแต่แม่เนี่ย ไม่ค่อยอยากจะเก็บหรอกเหลือตน แต่ไม่ค่อยได้มาทางเนี้ย เอ๊ะมันก็ไม่ไกลจากบ้านเรานะทำไมเราไม่ค่อยได้มาเดินทางนี้ เก็บต่อนะคะนี่นี่นี่ โอเคค่ะใส่ถุง แล้วก็ตอนนี้อีกมีไหมมีอยู่ แต่แห้งนิดนึงไม่เป็นไร แห้งนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เอาเอามาสิ มันอยู่ยังไงตอนเนี้ย ข้างบน โทษเด้อกล่องก็ได้ พอได้พอได้ ไป ลื้อค่ะลื้อ ต้นฮันนี่ซักเขา มันจะเกี่ยวกันอยู่ นี่เห็ดเราอยู่นี่ เห็ดเราอยู่นี่ค่ะ อุ้ยขอนเบลเลอร์เบล่า ขอนเบลเลอร์เบล่า มีอีกไหม เห็นไหม มันไม่ได้ง่ายเด้อ นี่โทษที มันไม่ได้ง่าย ต้องลื้อต้องงัดค่ะ นี่เห็นไหมเนี่ย เอาให้ได้ เอาให้หมด งามมาก อ่อนๆ มีอีกไหม เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้ว แต่อยู่ข้างหนามเลย แล้วเราก็ค่อยๆ เอามือมา ลูดเอา ข้างล่าง นี่ ได้อีกค่ะ ได้อีก อ่อนๆ อมน้ำสวยๆ มีอีกนะ มีอีกนะ เป็นผดเต็มเลย เป็นผดเต็มเลย มาดูสิ โอ้ย นี่เห็นไหมเนี่ย น้ำเด้อค่ะ น้ำ อันต้องมีอุปสรรคแหละ ถึงจะได้เก็บกินนี่ เห็ดนี่ แต่ก็ไม่เป็นไร มีความสุข ดีต่อใจ โอ้ย น้ำ ความลำบาก ความลำบาก แต่ไม่เป็นไร สวยๆ ป่านี้เงียบสงบ <laughs> อยู่ในป่ามีทีน่าคนเดียว อ่ะ มาดูว่าได้อะไร นี่ เห็ดหูหนูนะคะพี่น้อง เห็ดหูหนู ได้ประมาณ สามขีดได้ สามขีด มาแป๊บเดียว มาเดินแป๊บเดียว ถ้ามีมันก็ได้ค่ะ ตรงนี้ไม่เคยมาเดิน โอเคนะคะ อ่า สรุปแล้วที่ทีน่าได้มาก็คือนี่นะคะ เห็ดหูหนู ไม่ได้ตั้งใจไปเก็บค่ะ ไปหาหมอไปตรวจเลือดทีน่าก็เลยได้มา ประมาณอันหนึ่งแกงสไปสามสามขีดประมาณนั้นแหละค่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ก่อนแค่นี้นะคะ จะไปเติมน้ำมันก่อน แล้วก็จะวิ่งเข้าป่าแป๊บหนึ่งมาลุ้นกันค่ะว่าจะได้อีกไหม โอเค สวัสดีค่ะ